ครับอันดับต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ
ทีนี้ การที่เราได้มาทำบุญเนี่ย
อันดับแรก
เราก็ตั้งใจว่าโอ้
ขอเชิญคุณแม่สำราญเรี่ยวแรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
เราไม่มีผ้าทำไงดี เราไม่มีด้ายทำไงดี
ขอเชิญครับ
เราไม่มีเข็มทำไงดี เราก็ใช้โมทนาโยม ใช้โมทนากับเขาร่วมบุญกับเขา ร่วมบุญกับเขาร่วมหุ้นกับเขา เท่ากับเราก็เป็นเจ้าภาพเหมือนกัน เวลาเขาถวายผ้ากฐินเราไม่ถวายเราก็พนมมือ สาธุสาธุอยู่ในใจของเรา แล้วคนที่ประเคนนั้นเราก็มีส่วนได้ด้วยหมด เพราะเราได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกับเขา ฉะนั้นเวลาโยมเวลาใครประเคนผ้าหรือถวายอะไร เราพนมมือสาธุ โมทนากับเขา สาธุอนุโมทามิ สาธุอนุโมทามิ อนุโมทนาส่วนกุศลที่เขาทำดีแล้วก็ทำใจเราให้ผ่องใส ให้ดีใจที่เขาให้ เพราะคนให้เนี่ยเขาดีใจนะ คนให้เนี่ยเขาปลื้มใจเขาสุขใจที่เขามาทำบุญ ที่เขาสละทรัพย์อันนี้ไปเนี่ยเขาก็ได้รับความสบายใจของเขา เราก็ทำความสบายใจตอบกับเขา เขาก็ทำด้วยทำเองด้วยโมทนาด้วยก็ได้วิมานทอง โมทนาได้วิมานเงิน คนมีบุญเนี่ยจะไปไม่พบคำว่ายากจน นะคำว่าไม่มีนี้จะไม่พบอีกต่อไป นะตอนนี้ว่าคนที่เราจะพ้นจากความยากจนได้พ้นความไม่มีได้เนี่ยก็ต้องมีปัญญา บุญนี่ต้องเป็นคนฉลาดนะโยมนะ คนโง่อธิษฐานได้ไหมโยม นะ คนโง่อธิษฐานได้ไหม ปัญญามันเกิดบอกว่าไม่ต้องการพบคำว่าไม่มี กุศลมันเกิด เพราะฉะนั้นคนเราทำบุญในพุทธศาสนาเนี่ยเขามีคนมีปัญญานะโยมนะ คนฉลาดนะจึงได้มองเห็นว่าบุญเนี่ยเป็นของละเอียดอ่อน เป็นนามธรรม เป็นของลึกซึ้งละเอียดอ่อนที่เราจะต้อง ศึกษาและค้นคว้าด้วยสติปัญญา ดังนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็เริ่มศึกษานะเริ่มปฏิบัติเริ่มศึกษาก็แล้วเข้าเราก็เข้าใจเองว่า คนเรานี่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองที่จริงจังยั่งยืนเลย ถ้าเราไม่ได้รีบทำบุญทำทานไว้เราก็เห็นพวกเพื่อนๆเราที่ตายไปเนี่ยเขาก็ไม่เอาอะไรไปสักชิ้นเดียว นี่ก็จะทำบุญกุศลไว้อย่างว่าโอ้คนนี้เขาดีนะ เนี่ยคนนี้เขาทำบุญไว้เยอะนะเขาตายเขาก็ตายไปดีนะ แต่ว่าไม่คนนี้มันใจบาปจังไม่ยอมทำบุญเลยเอ๊ะตายมันจะไปไหนเนาะ น่าสงสารจังตอนเป็นมันไม่เชื่อบุญเชื่อบาปเลยอย่างเงี้ย เราจะ